ต่อไปมาดูกันในข้อที่ 7 ครับ ข้อที่ 7 โจทย์บอกว่า เสาโทรศัพท์ 2 ต้นซึ่งสูง 50 ฟุต อยู่ห่างกัน 200 ฟุตนะครับ สายโทรศัพท์ที่อยู่ระหว่างเสา 2 ต้นนี้หย่อนเป็นลักษณะของรูปพาราโบลา เจอปุ๊บเรื่องนี้แน่นอนครับ ภาคตัดกรวย ปึ๊บ สูงจากพื้นดินนะครับ 40 ฟุตนะครับ สายโทรศัพท์เนี่ยมันหย่อนแล้วมันสูงจากพื้นดิน 40 ฟุตนะ ณ จุดกึ่งกลางระหว่างเสา 2 ต้นนี้ จงหาว่าสายโทรศัพท์นี้สูงจากพื้นดินกี่ฟุต ณ จุดที่อยู่ห่างจากเสา 50 ฟุต ถ้าอ่านแล้วงงเนี่ยพี่แนะนำให้น้องวาดรูปออกมาก่อนนะครับ เขาบอกว่าเสาโทรศัพท์ 2 ต้นสูง 50 นี่คือเสา 2 ต้นเนาะ ปึ๊บปึ๊บ เสาไฟฟ้าสูงเท่าไหร่ครับ 50 อยู่ห่างกันเท่าไหร่ครับ 200 นะครับ แล้วเสา2ต้นเนี่ย2ต้นเนี้ยเขาบอกว่ามีสายโทรศัพท์ที่อยู่ระหว่างเสา มันห้อยลงมาอย่างนี้เป็นรูปพาราโบลานะครับ สูงจากพื้นดินคือจุดนี้ 40 ฟุตนะครับ อยู่ณจุดกึ่งกลางระหว่างเสา2ต้น จงหาว่าสายโทรศัพท์นี้สูงจากพื้นดินกี่ฟุต ณ จุดที่อยู่ห่างจากเสา 50 ฟุต ลองตีโจทย์ดีๆนะครับ มันเกี่ยวกับพาราโบลาถูกไหม พี่ลองวาดให้มันอยู่ในรูปของกราฟนะ ทับเข้าไปเลยนะครับ พี่กำหนดจุดหนึ่งขึ้นมาครับ ให้จุดนี้เป็นจุดกำเนิดก็แล้วกันนะครับ คือจุด 0 0 นะครับ ซึ่ง สมการพาราโบลาภาคตัดกรวยถูกไหม ไม่ใช่สมการพาราโบลาโมต้นนะครับ มันคือสมการนี้ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 4c y ลบ k นะครับ มันคือสมการนี้ ตอนนี้เรารู้อะไรบ้างครับ ตรงนี้คือจุดกำเนิดถูกไหม แล้วโจทย์บอกว่าไอสายโทรศัพท์เนี่ยมันห้อยลงมาแล้วสูงจากพื้นดิน 40 ณ จุดกึ่งกลาง นะครับ ณ จุดกึ่งกลางแสดงว่าตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 100 นั่นเองถูกไหม แสดงว่าจุดที่มันห้อยลงมาต่ำสุดคือจุดอะไรครับ คือ 140 นะครับ หาคู่อันดับออกมาก่อนเนาะ น้องจะได้แทนค่าได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้น้องรู้แล้วครับ ไอ้จุดต่ำสุดหรือจุดยอดจุด HK เนี่ยมันเท่ากับ 140 แทนค่าเข้าไปในสมการนะครับ x ลบ 100 ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 4c นะครับ y คือ ค่า k เท่ากับเท่าไหร่ครับ40นั่นเองนะครับ ได้สมการออกมาเรียบร้อยได้สมการออกมาเรียบร้อย ต่อไปนะครับเราต้องการหาค่าอะไรก่อนดี พี่หาค่า c นะครับ เราต้องการหาค่า c ออกมาเนาะดูซิเรารู้อะไรอีกบ้างครับจุดนี้ คือจุดอะไรครับ คือจุด0 50นั่นเองพี่เอาจุดนี้มาแทนในสมการครับเพื่อหาค่า c x คือ0นะครับ x คือ0ลบ100ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ 4c นะครับ y เท่ากับ50ลบ40นะครับ หาค่าออกมา0ลบ100ทั้งหมดยกกำลัง2ได้ 10,000นะครับ เท่ากับ4 4 50ลบ40เหลือ10นะครับตัดกันปึ๊บ ปึ๊บ ค่า c จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ250นั่นเอง นะครับรู้ค่า c เรียบร้อยเอามาแทนในสมการนี้ครับ มันจะเท่ากับ x ลบ100ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ4คูณ c คือ250นะครับ y ลบ40นี่คือสมการพาราโบลา นะครับจากรูปนี้ ทีนี้ดูสิว่าโจทย์ต้องการหาอะไรเขาบอกว่าจากพื้นดินน่ะไอสายโทรศัพท์เนี่ยมันจะสูงจากพื้นดินกี่ฟุตณจุดที่อยู่ห่างจากเสา50ฟุต พี่ใช้เสานี้เป็นหลักตั้งแต่แรกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เสานี้เป็นเกณฑ์เนาะใช้เสาแรกเป็นเกณฑ์นะครับห่างจากเสา50ปึ๊บ แสดงว่าโจทย์ถามอะไรครับเขาบอกว่าถ้า x 50แล้ว y จะเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพราะ y คืออะไรครับคือความสูงนะครับของสายโทรศัพท์นั่นเองนะครับแทนค่าได้เลยนะครับแทนค่าได้เลย x เท่ากับ50ครับแทนค่าเข้าไป50ลบ100ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ 1,000นะครับ4คูณ250เนาะ สิ่งที่เราต้องการหาคือค่า y ลบ40นะครับ50ลบ100เหลือ50ยกกำลังสองเท่ากับ 2,500 นะครับ เท่ากับ 1,000 คูณด้วย y ลบ40ตัดปึ๊บ ปึ๊บนะครับจะได้เท่ากับ25เท่ากับ 10y ลบ400เพราะฉะนั้นนะครับ y จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ425ส่วน10หรือเท่ากับ 42.5 นั่นเองนะครับข้อ7ตอบข้อ2